สวัสดีครับเพื่อนๆครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ของผมนะครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะฮะกับอุปกรณ์เทคโนโลยี ที่เป็น อุปกรณ์ที่ใช้ลักษณะเป็น mobile journalist นะฮะคือว่าเคลื่อนที่ได้ง่าย ใช้งานทาง production งานทีวี งานสื่อมีเดีย โซเชียลต่างๆนะครับ Facebook TikTok อะไรอย่างเงี้ยฮะ กล่องนี้เห็นภายนอกแล้วก็ดูแบบธรรมดาใช่ไหมฮะแต่ว่าพอเปิดไปแล้วเนี่ยข้างในนี้มันจะมีไมโครโฟนครับ เป็นไมโครโฟนแบบว่าพกพาเล็กๆฮะ น่าจะเล็กที่สุดในตลาดแล้ว ที่ขึ้นชื่อว่าเสียงดีนะ นี่ครับ ผมเห็นมาปีนึงละ อยากได้มาต้องนานแล้วนะครับ เอาไว้มาลงเสียง ลงเสียงสารคดี เสียงสปอตอะไรแบบนี้ฮะ คืออยากได้ไมค์สักตัวหนึ่งที่ว่ามันมันเคลื่อนที่ง่ายๆนะ แล้วก็บางทีในงานที่ผมทำอยู่คือที่พี่ให้ให้ลงสปอตให้ใช่ไหมสปอตสารคดีอะไรเงี้ยสปอตรายการ เออ แล้วบางทีอยู่ต่างจังหวัดนะครับ พกพาไมค์ใหญ่ๆ มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากหน่อย แต่จริงผมมีไมค์ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ขึ้นอยู่ กับการใช้งานด้วย นะครับไอตัวนี้เนี่ยมันสามารถตัดเสียงน้อยต่างๆได้ ถ้าเกิดนะตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงแอร์ใช่ไหมครับ อันนี้มันยังพอตัดได้นะ ที่ผมดูการรีวิวมาจากต่างประเทศเนี่ยนะครับ แล้วก็เห็นคนไทยเขา ใช้ส่วนหนึ่ง อาจจะยังไม่แพร่หลายมากนักนะครับ เออ นี่ครับ Tula mic สีขาว ตั้งใจว่าเอาไว้มาบันทึกข่าวทำ TikTok แล้วก็มีสาย ยู เอส บี ซี แบบ Type A มาให้ ยู เอส บี ซี ก็ ยู เอส บี ธรรมดาไม่ใช่ Type A นะ ยู เอส บี ซี นี่ครับหัวแบบนี้ อืมไว้เสียบกับคอมพิวเตอร์ นี่ ในนี้ก็มีขาตั้งมานะครับ กับตัวที่เอาไว้เสียบกับ ขาขาไมค์ที่เขาจัดรายการวิทยุกันนี่ฮะ นี่ครับ เราก็ หมุนเข้าไปอย่างนี้ อืม สุดท้ายแล้วก็ไปหมุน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 เนี่ยครับ แล้วก็มีขาตั้งมันมาให้ นี่ขาตั้ง นี่ครับ ประกอบไม่ยากนะครับตัวขาเนี่ยฮะ ประกอบไม่ยาก แล้วรู้สึกว่ามันมี พื้นที่ เอาไว้ บันทึกเนี่ยอยู่ในตัวประมาณสักแปดกิกได้นะครับ อืมนี่ฮะ อืม ผมไม่แน่ใจว่าผม เสียบถูกหรือเปล่าแต่น่าจะประมาณแบบนี้ นะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวไว้ใช้ ทำ ลงเสียง TikTok นะครับทำ TikTok เพราะตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆเข้าไปดูได้นะครับ Deawberry ฮะ D E A W B R R Y นะครับ Deawberry คนติดตามอยู่ณตอนนี้ก็ หกหมื่น กว่าคน พอเห็นมีคนติดตามเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็เลยอยากทำจริงจังแล้วนะครับ รายงานข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกัน นะฮะ ด้านข้างก็ประมาณแบบนี้นะครับ Tula mic ข้อดีคือตัดเสียงใช่ไหมฮะเดี๋ยวจะลองดูว่ามันเสียงมันดีจริงไหม นะครับ ราคาก็เกือบ แปดพัน เข้าไปโอเคน่าจะประมาณนี้ฮะเดี๋ยวยังไงเอามาให้ดูแล้วกันคอยติดตามแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ